โอเคทุกคนถึงคาเฟ่แล้วนะคะ เขาบอกว่าเกาะเซจูแห่งกาญจนบุรี
เฮ้ย ดอกไม้มาก
ก็คือเสียค่าเข้าคนละเจ็ดสิบ
หนูต้องพูดใหม่ว่า
안녕하세요อ๋อไม่ใช่ เออนั่นแหละ
อ๋อ
こんにちはอ๋อไม่ใช่นะญี่ปุ่น
มามามา อันนี้ก็คือเป็นสวนดอกไม้นะคะ นี่เดี๋ยวเราค่อยเช่าชุดฮันบกมาใส่แล้วก็ถ่ายรูปแถวนี้กัน แล้วก็ที่นี่ก็จะมีแบบว่ากับข้าวขายด้วยที่ฟิล์มบอกก่อนหน้าเนี่ย
ใช
เดี๋ยว่เราจะไปหาข้าวทานก่อนเพราะว่าแม่นี่คือหน้าแบบ
นาสิต
คิ้วติดกันละหิวละไป
โอ้โห
โอ้แต่เขาก็ลงทุนในการเข้ามาถ่ายรูปกันนะเพราะว่าดอกไม้เขาสวยอะข้างหลังก็จะเห็นเป็นภูเขาด้วย เดินกันดีๆนะจ๊ะระวังสะดุด
ไป
อุ้ยมีไอติมขายมีกับข้าวขายไป let's go หาของทานกันหิว
ไปกัน
มา
รอกัน เหนื่อย
ไปบอกให้รอก่อนเหนื่อย
สูง
ไปไปหาข้าวกิน
นั่งนี่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาที่นั่งกันเอา honey lemon soda ค่ะ
Lemon honey
ก็มาอันเดียวกันนะ
เออต๊อกบกกีเลยไหม
เอา
ต๊อกบกกีด้วยค่ะ
ต๊อกบกกี
แล้วก็ข้าวผัดกิมจิ
เฮ้ยแม่สั่งไม่หยุด
สั่งเอา สั่งเอา
เออ
ตอนนี้นะคะ อาหารก็มาแล้วเดี๋ยวน้องฟิวจะชิมเป็นไก่เกาหลีก่อน
ให้ฟิวเปิดก่อน ว้าว อันนี้คืออะไรอ่ะก็ข้าวผัดเหรอ
อันนี้ก็เป็นไก่ทอดเนี่ยแหละแล้วก็มีแบบกลิ่นพริกเผ็ดๆหน่อยเราไม่เผ็ดมาก
อันนี้เป็นข้าวผัดกิมจิป่ะแม่ อ่ะ ชิมข้าวผัดกันต่อ
เราหิว
ได้นะ
ได้อืมเอาไปลองซุปกิมจิใช่ไหมสั่งมาอยู่อยากชิม เดี๋ยวพอเรากินเสร็จเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดฮันบกเป็นคนเกาหลีแท้
เกาหลีแท้เหรอ
อืมน่าให้อยู่นะเนี่ย안녕하세요 저는ฟิว입니다นี่เห็นแบบนี้เคยเรียนภาษาเกาหลีมาก่อนนะ
พูดไปเรื่อยอ่ะ
เคยเรียน นี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นต็อกบกกีเป็นอย่างสุดท้ายนะคะ ที่เราสั่งมา ชิมซิมันอยู่ใกล้น้องฟิวน้องฟิวเปิดเอง อืมร้อน กัดไปแป้งเขาอย่างเหนียวนุ่มๆแล้วตัว ซอสเขาอะอร่อย
อร่อยใช่ไหม
ตอนนี้ร้อนมากเลยอื้อหือ
ไหนไหน
มาถึงต๊อกบกกี้อะร้อนมาก
เขาเพิ่งทำเสร็จไง อืมซอสอร่อยแล้วก็หนุบหนับหนุบหนับไม่ได้ร้อนขนาดนั้นคิดมาก
ร้อนมันกินเผ็ดด้วยไง
อ๋อ
ก็เลยดูร้อนๆนิดนึงนะคะทุกคนนั่นแหละ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ตอนนี้เนี่ยค่ะน้องฟินเนี่ยใส่ชุดเสร็จแล้วนี่รักโรงเรียนไหมชมพูเขียว ของพี่ฟิล์มเป็นชมพูฟ้าก็รักสวนกุหลาบของน้องฟิล์มรักบางประกอบโอเคค่ะลงกันนะคะอะตึง
ค่าเช่าชุดเท่าไหร่คะน้องฟิล
ตึง ชุดละสองร้อยบาท accessory อย่างละสิบบาท
안녕
안녕하세요
อุ้ยมีพัดด้วยเหรอ
안녕하세요
หน้าก็เกาหลีอยู่นะ
Korea
นิสัยเกาเหลาอะ
โคที่แปลว่าวัวนะหนูวัวโอ๊ยโอ๊ยกระโปรงเปิด
นี่มุมนี้สวยมาก
พี่ฟิล์มอยากไปถ่ายตรงประตูนั้นน่ะ อ๋อเขาถ่ายอยู่งั้นเรามาถ่ายตรงนี้ก็ได้
ได้แต่ว่าพี่อยากถ่ายตรงนี้ก่อนอะ
มา
เดี๋ยวเปิดข้างหลังข้างเกงเหรอ
เอะจิ้ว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 ความลับนางฟ้าไง
นี
แต่เรา
่ยูหูโคเรียโคใจโคนม แบเวอร์
โอ๊ยลืมตาไม่ไหวอ่ะ
งั้นมาถ่ายให้พี่อะขอสวยๆ ขอพัดอะยืมละ
ไม่แต่แดดร้อนมากเลยนะจริง
ยืมละ
ใช
จริงใครยืนไหวก็ยืนไปเราไม่ไหวแล้ว
่ โหดูรูป รูปหนูรูปดูถูกรูปเลยอ่ะ
มา
จะหลัดแล้ว โอ้เอียงหรือมันพื้นมันเอียงหรือว่าตาหนูเอียง รูปไหนเอียงรูปไหนไม่เอียงก็ไปดูเอานะ
เดี๋ยวไปปรับได้ไป
แต่ที่รู้เอียงทุกรูป
เดี๋ยวไปถ่ายประตู อ้าว ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงประตูเกาหลีกัน เกาหลีเกาใจใด
ไม่ถ่ายตรงนี้ให้หนูก่อนได้ไหมอ่ะ
ๆ มุมล้างๆเธอชอบเหรอ
ใช่
โอเคเอ๊ะเดี๋ยวมาตรงกลางหน่อยจ้า
ไปไปตรงนู้นก็ได้มีคนแซวอ่ะ เขินอ่ะ
เขินตรงไหนอ่ะ
เอาไหมตรงนี้
นี่ตรงนี้ อุ้ยแต่ข้างๆนี้ก็สวย
เหมือน
มุมถ่ายรูปเขาเยอะอยู่นะที่นี่นะ
เขาก็พยายาม adapt ให้เราได้ถ่ายรูป เหมือนเพิ่งหนีออกมาจากปราสาทออกจากวัง <laughs> ไปตัดรองเท้าแตะออกนะ สวยเวอร์ฟินฟิน
อย่างแอปอ่ะเอาจริง
จริง นี่มันนางแบบเหมยตู เกินไปเปล่ารักแร้เปียกยัง
เด็กแล้ว
ขอมั่ง ขอมั่ง
ขอขอตรงนี้ตรงนี้
โอ้ขอเยอะว่ะเราอ่ะ ดูดิดูข้างหลังด้วย
ทำไมก็มันเป็นเงี้ย
บอกกับนั่งซาเล้งอะฟิวอะ
โอ้ยน้ำตาไหลโอ้ย
แล้วที่สวยๆมีไม่ถ่ายนะ moment นี้ไม่ค่อยเห็นนี่ เอา เอาอะไรมาแบบ ขอตังค์หน่อยไหม
เอาขันเปล่า
เออเอาขันเปล่า
สมัยยุคโชซอนมีด้วยเหรอ
อืมขอทานตึงว่านี่นี่มองไปเรื่อยเหมือนนั่งเยี่ยวเลย
ฟิวเครื่องพี่ค้างแล้วร้อน
เออไปไปไปที่สวยๆหน่อย
ไป
อะไรอีกมุมหนึ่งอะเอาพูดมาหน่อยแล้วที่นี่อะไรยังไงกัน
โอ้โห
ทุกคนอยากจะบอกว่าวิวดีมากเดี๋ยวเราจะไปโซนแบบว่าทุ่งหญ้าดอกไม้
ทุ่งหญ้า
ที่คนเขาชอบไปถ่ายกันตรงนู้นที่มันเป็นสวนดอกไม้อะแต่ว่าใส่สีสดมันก็ดีแต่ว่าด้วยความที่เราสองคนชอบโทนพาสเทลนะคะเลยออกมาเป็นงี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงนู้นกัน
ใช่แล้ว อันนั้นคืออะไรอะ
ไม่รู้แต่จริงๆอะพี่อยากได้โซนเนี่ยที่เป็นดอกไม้เนี่ยสีๆอย่างเงี้ยไปปะ
ได้อะ ก็เดินมาขนาดนี้แล้ว
อะหามุมหามุม
ไป เดินเข้าไป โอ้โห เพลงนี่ได้บรรยากาศมากเลยอะ
ใช้เครื่องฟิลได้ไหมเครื่องพี่ค้างแล้ว
คือหนูแดด แดดเข้าแล้วเนี่ย
คือพอแดดร้อนนะทุกคน iPhone มันก็จะแบบทำให้โทรศัพท์เราดูแย่อะแบบเหมือนใช้ของปลอมอะกดไม่ติดอะเอามา
โอ้ยดาดาดาเพลงก็โห
บิวอารมณ์สุด
ทำภาพเมื่อกี้ไว้ก้มหน้าไม่เห็นหน้าสวย
เอ้า
ไป
อุ้ยตึงว่ะ ไม่เห็นหน้าแล้ว
เกาหลี เกาใจ โคนมโควัวสุดๆว้าว <laughs> นิดนึงนะ
เพราะว่า
อ่ามาอุ้ย
วิ
แม่บอกว่าอย่าลืมมาถ่ายกับรูปปั้นนะแม่พูด
ถ่ายแล้ว
ใช่เหรอ เนี่ยนะถ่ายแต่รูปปั้นน่ะนะ
เอออันไหนน่ารักกว่ากันโหวตมาสิ
ถ่ายกันถ่ายกัน
นี่แม่สาวถือพัดธรรมดาที่ไหนพอเธอมานี่มานี่ลงมาทำไมต้องอยากคิ้วไม่เข้าใจ
โอ้โห เครื่องร้อนแล้ว
เอาเครื่องพ่ออะ
เดี๋ยวเราต้องผัดผัดกันแล้วนะคะทุกคนโทรศัพท์ก็อย่างเงี้ย
อุ้ยในทุ่งหญ้านี่สวยจัง ไปยืนอยู่ตรงกลาง
นี่เดี๋ยวเราไปถ่ายโซนตรงนู้นนะที่เป็นดอกไม้ฉ่ำๆอะ
พี่เขาแต่งเหมือน
แต่จริงๆอะข้างหลังก็สวย
พี่เขาแต่งเหมือนอันนั้นเลยอะสโนไวท์อะสีแบบนั้นอะ
อุ้ย ฮะ อ๋ออุ้ยเหมือนจริงด้วยน้ำเงินกับเหลืองพี่คะหลงยุคสโนไวท์หลงมาอยู่ยุคโชซอนได้ไงแต่เขาผมสั้นน่ารักเลย
อันนี้
เข้านี้เปล่าเข้าสวนม่วงๆเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฟิลพ่อไว้ถ่ายกับป้ายก่อน
เขาบอกว่า
เขาบอกว่าวอน
หน้าตาไม่ดีเขาบอกถ่ายหน้าตาไม่ดี
สามพยางค์พอดีเป๊ะ
โอนิจิวะ ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ มันอ่านว่าวอนแดซอง
รู้ได้ไงอ่ะ
เอา
โอเค
หนึ่งสอง ไปทุกคนเราไปถ่ายมุมนู้นกันตรงกำแพงที่เราแบบว่าสะดุดตาตั้งแต่ตอนเข้าคาเฟ่มาบอกเลยว่าทริปเราวันนี้กางเต็นท์ไม่พอยังมาโผล่เกาหลีอีก
ใช่ โคเรียโคใจ
จริงธรรมดาที่ไหนอะเกาหลีเหนือนะ
เกาหลีใต้
อ๋อ ไปเร็ว เราจะไปถ่ายรูปแล้วก็ใครอยากเห็นรูปว่าเป็นยังไงก็รอชมในไอจีเราสองคนด้วย
แล้วก็เราก็จะแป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 ะไว้โอ้โอ้
มาฟิล
แดดร้อนนะแต่ว่าลมก็มี
ข้างหลังเป็นไงอะไรยังไงบ้าง
ข้างหลังก็คือจะเป็นโซนดอกไม้เหมือนกันทุกคนเขาก็ทำใหม่ก็สวยดีเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้เราให้น้องฟิวเขาถ่ายรูปกับตัวเองก่อน ฟิวจะถ่ายตรงนี้เพราะว่าดอกไม้สวยมาก ดูสิ แต่ตอนนี้คือแป้งเริ่มหลุดหน้าเริ่มมัน ฟิวบอกร้อน
หนึ่งสองสามร้อน
แต่ว่าเห็นคนไปยืนถ่ายหน้าสวยรู้สึกมันเป็นใต้ร่มต้นไม้ เป็นไงพอจะเป็นองค์หญิงหนีออกนอกวังได้ไหมคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวฟิล์มสั่งไอติมนะคะ แล้วก็ไปทานบนรถแล้วก็วันนี้เนี่ยเราก็ได้มากางเต็นท์กันที่เชอร์รี่ฮับนะคะ แล้วก็อีกวันนึงเนี่ยก็มาต่อที่คาเฟ่ที่นี่เลยก็คือวอนแดซองใช่ไหมบอกเลยว่า
ใช่แล้ว
ดีมากทริปนี้
ถูกต้อง
โอเค ทุกคนถ้าใครเนี่ยอยากให้เราไปกางเต็นท์หรือว่าเที่ยวที่ไหนอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับวันนี้เราทั้งครอบครัวก็ขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย